เล่นกันมาก
มาครับทุกคนวันนี้ผมสุ่มทีมมาเป็นทีมคนไทยหมดเลยนะแล้วก็ข้างหน้าผมมีคนอยู่ด้วยนะครับ
กำลังซ่อมตัวเองกันอยู่ เจ็บ
ใช่ใช่แขน
เดี๋ยวเราบอกเพื่อนก่อนนะครับ
แขนหักขาหักเล่นไม่ได้
พอดีเพื่อนเขาเจออีกตี้หนึ่งเข้าข้างหลังนะครับ แต่ว่าข้างหน้าผมมีอีกตี้หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเล่นช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ
โอ้ยโอ้โหยิงมาสไกลใช่นะ
มันยิงมาทางลันอ่ะ
รอเขาวิ่งมานะครับ
ใช่ใช่ใช่
มันจะวิ่งมาแล้วนะครับ
ซ่อมตัวเอง
เล็งสูงนิดนึงนะครับ จะได้โดนหัวนะครับ เพราะว่า
แขนแขนกับขาหักเล่นกันไม่ได้รอสักครู่
เวลาเจอเซตเต็มเราจะได้ ยิงโดนกระจก
เพื่อนเกือบตายละเพื่อนเพื่อน
ขอรักษาแล้ว
ตรงหมวกเขานะครับ
ฆ่าไปละเพื่อนฆ่าไปละ
โอเค
เรายิงเสร็จเราจะย้ายจุดเลยนะครับ
น่าจะมีอีก
ให้เขาจำจุดเราผิดๆไว้นะครับ
เอาหมอยิงโค้ดหน่อยนะสนับสนุน
ผมเล่นตรงนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามานะครับ
ไหนอะ
ตรงหมอก็มีศัตรู
เสียงข้างหน้ามีนะ
ที่หมอเห็นคือตัวนั้นหรือเปล่า
เริ่มมาละ
รู้ไม่แน่ใจไม่รู้เลยตรงนั้น
น่าจะมาเช็คจุดเพื่อนแน่เลยนะ เพื่อนเขานะครับ
หมอลองดูแถวนั้นให้หน่อยแล้วกัน
โอเคเรียบร้อยนะครับ
โมซินแต่งเต็ม
น่าจะเหลือแค่โซนซ้ายแล้วนะครับ เราย่องไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบเล่นนะครับ
ศูนย์ห้า จอจอกอตะห้าสิบสี่อ่ะสี่ศูนย์ห้า
อ่าข้างหลังมีตัวหนึ่งครับกำลังผมกำลังวิ่งไล่หายอ๋อเห็นละ
หายไปไหนวะทุกคน มันอยู่โซนนี้ครับยิงบอดอยู่แต่ว่าหายไปเลยนะ
ตาย
ตัวสไนที่ยิงผมตายแล้วใช่ปะ
นี่ไง อ้าวผมไปลั่นเฉยเลยทุกคนต้องเล่นแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ป่าวะ
เดี๋ยวเราเราปาเนตไล่ก่อนนะครับ
ใช่ให้มือโมซินโมซินกับเอ็มพีไนใช่ตัวเนี้ยแหละ
ดูไหม ระยะนี้ ปาสั้นนิดนึงครับ
งั้นวันเก็บเอ็มโฟร์ก่อน
ผมปาสั้นหมดเลยนะครับ มันต้องปาสูงกว่านี้นิดนึงนะครับ
ไม่ต้องแต่งข้าว
โซนหน้าเลยครับ
ขอเอ็มโฟร์
ของก่อน
เดี๋ยวปาไล่ก่อนนะ
กับแม็กนะ ขอ เอ็ม โฟร์ กับแม็กนะ ในมือ
เดี๋ยวเราเล่นเลยนะครับ หินหน้าเรานะครับ เจอละ โอเคเรียบร้อยนะครับ หมดละ
แล้วไอ้ตัวที่ผมยิงได้มันใช้ปืนอะไรวะ
ตัวนี้ใช้ เอ็มพีเอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวไปดูศพอื่นก่อนนะ
ยังไม่ทันได้ค้นเลยแม่งโดน
เก็บของ
ตัวนี้ใช้
งง
ไม่
สไน
เลยกูว่า
หายใจก็
นะทุกคน
ตายหมด
เก็บของเพื่อนออก
ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ
หมอหมอเอา
อีกตัวหนึ่งดูซิใช้ปืนอะไร
เอ็มโฟร์มาเป็นเกาะเกาะกับเอ
เอ็มโฟร์โอเค เซตสามเราลงนะครับ
แต่อื่นๆคือ
ถือว่าคุ้มละ เดี๋ยวเราไปเลยก็แล้วกันนะครับ
นะนี่บัตรตัวเปล่าเต็มเลย
ถือว่าตานี้เพื่อนดีมากเลยนะ ไม่ค่อยแย่งของแล้วก็เหมือนขอของผมก่อนด้วยนะครับ
บัตร ตัวขาว
ก็คือได้สายยงบ่ากับพวกกระเป๋าไปนะ
คุ้มอยู่
ไม่เห็นมีพั่วเลยว่ะ
หนึ่งหมื่นห้า